เอ้า พ่อใหญ่สา พ่อใหญ่สา
เอ้ามันหยังอุ้ม
เจ้าเห็นพ่ออยู่บ่
เอ้า พ่อมึงหยังสิมาอยู่นำกู เอ๊ะ
เอ้า
หรือว่าบ่แม่นติดติ๊บข้าวกูมานำอยู่บ่ บ่มี หรือว่า
แบบใด
อาจสิมานำถ้วยนี่ใต้ถ้วยนี่แม่นแท้ๆพ่อมึง
โอ๊ย
<laughs>
พ่อใหญ่นี่แหม ถามดีๆก็จะเป็นตอบกวน
ไปถามหาเราเฮ็ดอีหยัง
โอ้ยวังหนึ่งหันมีคนมาหาอยู่เฮือน
โอ้มีคนมาหา บ่แม่นไปส่งสินค้าบ่เหรอ
ส่งอยู่ไสเจ้าหูบ่
ตีนผู้พุ่นละแถวตีนผู้พาเขาเจ้าไปนำเอาไป
โอ้ยตีนผู้ตีนผู้อยู่ไส
เอาตีนผู้ก็มีหม่องเดียวตัว
ตีนผู้
ตีนผู้รีสอร์ท
โอ้ยอยู่พูนน่ะ
เออ
โอ้ยข่อยว่าไปได้ข่อยเมื่อยกับเมื่อยฮ้อนกับฮ้อน ให้เพิ่นโทรหากันเอาเองโลด
เอา
กินข้าวผู้เดียวแซ่บอยู่บ่พ่อใหญ่สา
เอาแซ่บบ่แซ่บมันก็ต้องกินแล้วอุ้มเอ้ย อีกอย่างหนึ่ง ส่วนยายแดงแล้วเราบ่มากินน้ำ
โอ้
ก็ได้กินผู้เดียวนี่แล้ว
เจ้าคือกินบ่เป็นตาแซ่บแท้กินมาลับจับแจบ เป็นคือคนบ่มีเหือมีแห้งนี่ คำเขาคำใหญ่ๆคุยเอาคุยเอา ผักหมู่นั่นม่วนใส่ม่วนใส่หั่นเป็นหยังเฮ้ย เห็นละคันแขวอะ
โอ้ยมึงก็ได้เนาะ หมอเพิ่นบ่ให้กินจังซาน
เอาจังได๋ซั่น
เมื่อวานนี่กูไปโรงพยาบาลมา
เออ
หมอเพิ่นว่ากูเป็นโรคหยังมึงฮู้บ่
เจ้าเป็นหยัง
โรคลำไส้อักเสบ
เอา
เพิ่นก็เลยให้เปลี่ยนอาหารการกินใหม่
เออ
ของจัดก็บ่ให้กิน หมอบอกให้กูกินอาหารเบาๆ กูก็เลยต้องค่อยๆจ้ำค่อยๆแปะ
สนุกติ ค่อยๆจ้ำค่อยๆแปะ
เออ อาหารหนักก็กินบ่ได้ ให้กินอาหารเบาๆลำไส้อักเสบ
โอ้ยแนวจะกินอยู่นี่ก็มีแต่แนวเผ็ดๆทั้งปนป่าทั้งสมผักมันก็พิษลำไส้ทั้งนั้นล่ะเจ้าสมากินเบาๆจ้ำค่อยๆมันก็คือเก่าหันตัว
เออ เออ โอ้ยเชื่อหมอโลด มันต้องเชื่อหมอได้ค่อยๆจ้ำจังจี้
โอ
สันตัว้
ยข่อยละปวดหัวกับพ่อใหญ่อันนี้
สันบ่ได้เด้อมึงตายเด้อมึง ตายได้ โอ้
โอ้ย บ่เคยเห็น บ่เคยเห็น
มา มา อย่าจ่มนะ กินข้าวนี่
บ่ บ่ กินโลด
เดี๋ยวสิพาไปนำดอกความ อยู่หม่องรีสอร์ทหม่องเก่าล่ะ